And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face.
Earth Day, freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกันวันนี้ผมจะมา Unbox เจ้าตัวกระติกตัวใหม่ของ Handing นะครับ detail จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันไปครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาแกะที่ตัวใหญ่ก่อนเลยดีกว่าชั้นแรกจะเป็นโฟมนะครับ มันที่ด้านในจะมีอะไรไหม นอกจากโฟมกับโฟม ไม่มีอะไรนะครับ โอเค อย่างที่เรา เอากล่องมันออกไปแล้ว เนี่ยเรามาดูตัวกระติกนะครับ กระติกตัวนี้นะครับ อืม ขนาดกี่ลิตรเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิด โอเค ก็เท่ากับ ประมาณกระติกน้ำทั่วไปนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ที่ราคา สองพัน กว่าบาท เนี่ยผมขอดูเรื่องรายละเอียดราคาอีกทีนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นชุด fitting นะครับ ชุด fitting ก็ จะแตกต่างกับชุดมันม่วงนะครับ เราต้องมาประกอบเอาเองนะครับสำหรับชุด fitting ผมไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นซ้ายหรือขวาได้หรือเปล่า โอเค ชุด fitting ผ่านไป กล่องเล็กนี่คืออะไร อ๋อ ตัวจับล่มนะครับ โอเค นะ โอ้กระติก โอเค อืมอืมอืม ตัวนี้เห็นเขาเคลมว่ารับหนักได้สามร้อยกิโลนะครับ ดีไซน์เขาโอเคนะครับ มีช่วงของ Kevlar ด้วย เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ เอ่อ dimension ของมันดีกว่านะครับ ความกว้างความหนา เดี๋ยวผมเอาเทียบกับเจ้าตัวมันม่วง จะเห็นขนาดของความแตกต่างได้ชัดเจนนะครับ ระหว่างเจ้าตัวใหม่ แล้วก็กระติกมันม่วงนะครับ ถ้าคลี่มันนะครับ ดูปริมาตรความยาวของมันนะครับ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับสำหรับเจ้าตัวกระติกตัวนี้ น้ำหนักถือว่าเบาโอเค ข้อสำคัญเลยใส่เบียร์ได้กี่ขวดนะเนี่ย ใส่เบียร์ได้ประมาณ หกขวดนะครับ จากการที่เราเป็นสายดื่มนะครับ เราจะกะเกณฑ์ได้ประมาณนี้หกขวด
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time staying strong, need to move on to be.
ครับเมื่อนั่งอยู่บนกระติกแล้วเนี่ย สเปซด้านหน้าเราเนี่ยจะไม่มีเลยนะครับ เท่ากับว่าด้านหลังพิงไม่ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้า ก็ไม่เหลือพื้นที่ให้เราวางของได้นะครับ ดังนั้นทุกอย่างจะไปอยู่ที่ตัว fitting ที่มาเสริมคือพวกถาดเหยื่อ แล้วก็ชุดร่ม แต่สิ่งที่เราได้กับมันเลยจริงๆเนี่ยคือความกระทัดรัดนะครับสำหรับคนที่มีพื้นที่จัดเก็บของด้านหลังรถน้อยครับ หรือพกพาไปกับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ คนในกลุ่มนี้นะครับ โอเค สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมว่าคุณต้องลองมาดูแล้วก็สัมผัส แล้วก็ตัดสินใจให้เห็นเองกับตาดีกว่านะครับ ว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณหรือเปล่า สำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลาอยู่
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be.
Earth Day. Freedom in my life.